ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ก็จะมาอัดคลิปตอนต่อไปของ WatcharaPhoto Talk นะครับ เป็นตอนที่ 12 แล้ว หลังจากที่หายไปนานมากนะครับ เพราะว่าติดธุระครับ มีงานเยอะครับ มีงานเข้ามามากนะครับ ช่วง ปลายปีกับต้นกับปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ก็ทำงานมาตลอดครับ ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาอัดเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ก็หลังจากที่อัดคลิปไปนะครับ ก็มีประมาณว่า feedback กลับมานะครับ ว่ามีข้อสงสัยอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็บางอย่างก็ไม่เคลียร์นะครับ อย่างเช่นเรื่อง flare การทำลายเซ็นอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้หมดเลยว่า มันทำอะไรยังไงนะครับ อย่าง เรื่อง flare เนี่ยนะฮะก็คือใน Lightroom เวอร์ชัน5 ตั้งแต่เวอร์ชัน5 นะครับ ก็จะมีตัวนี้ฮะเขาเรียก Radial Filter นะครับ เป็น อย่างนี้ฮะเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าเป็นคุณสมบัติยังไง นะครับ คือตรงเนี้ยที่หลายคนบอกว่าทำไมไม่มี flare เหมือนของผมนะครับ ก็คือผมปรับเอาเองนะฮะ ก็คืออย่างเงี้ย อย่าง exposure อย่างเงี้ยตื้อดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ อย่าง flare ก็จะเป็น สีส้มนะครับของพระอาทิตย์นะครับ อย่างนี้ พอเราลากลงไปปุ๊บ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ออกมานะครับ เสร็จแล้ว เราก็กด save ตรงนี้ฮะ save current setting as new preset นะครับ ก็พิมพ์ลงไป flare นะครับ flare 3นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือมันก็คือ ปรับเองนะครับ ไม่ได้ไปโหลดอะไรมาจากไหนยังไงนะครับ มันก็คือเป็นตัวนี้ฮะ เป็น Radial Filter ขึ้นมานะครับ ลูกเล่นตัวนี้มันก็ใช้ดีฮะ ใช้เปิดเงาทำอะไรได้หมดนะครับ ทีนี้ทำจาก Radial Filter ก็โอเค แต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งก็คือ brush นี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ brush ก็มีคุณสมบัติคล้ายๆกัน ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ลองดูนะฮะ อย่าง brush มันก็เหมือนแบบเราเอา นี้ไปถูเลยนะฮะ เห็นไหม นี่เห็นไหมฮะ พอเราถูมันก็จะมี แสงขึ้นมาตามที่เราปรับนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ก็แล้วแต่เราจะปรับนะครับ ส่วน flare ของผมที่ปรับไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดูค่านะครับ ส่วนใหญ่จะปรับ feather นะครับ ให้เต็ม100เลยนะฮะ แล้วก็ ลดไฮไลท์ลงนะครับ แล้วก็ดึง exposure ขึ้นนิดหน่อยนะครับ กับดึง shadow ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัด temperature ไปทาง warm นะครับ ก็คือ 100 นะครับ เต็มเลยนะครับ พอเราลากออกมา ฟืบ ก็เหมือนเราเสกแสงพระอาทิตย์ออกมานะครับ จากตรงไหนก็ได้นะครับ อย่างตรงนี้ อย่างภาพนี้นะครับ อันนี้เป็นงานถ่ายภาพกลุ่มภาพหมู่นะครับ ก็ ก็ผมใช้แฟลช2ดวงนะครับ เปิดหน้าเข้าไปนะครับ ก็จะมีเงาขึ้นมานิดนึง เราใช้ Radiant นะครับ Radiant Shadow นะครับ ปรับ อันนี้คือปรับใหม่นะครับ นี่ มีเงาบนหน้านะครับ ก็ ดึงขึ้นมา ถือ นี่ให้ แสงมันเท่ากันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ flare เข้าไป ที่เราเซฟไปแล้วนะครับ หลายคนงงนะครับว่าทำไม flare ตัวนี้ไอตัว Radiant Filter มันไม่มีใน Lightroom ของตัวเองนะครับ ต้องบอกงี้ก่อน คือไอตัว Radiant เนี่ยครับ มันจะอยู่ใน Lightroom เวอร์ชัน5 ขึ้นไปนะครับ ก็ไปหาโหลด มานะครับ จากถ้าใครยังใช้เวอร์ชัน4 อยู่ มันจะยังไม่มีนะครับ เราต้องไปโหลดเวอร์ชัน5 มาใช้นะครับ โอเคนะฮะ นี้เรามาลองเอามาประยุกต์ใช้กับงานของเราดีกว่านะครับ ก็ นี้เป็นงานถ่ายกลุ่มนะครับ จะมีรูปตัวอย่างที่ทำเสร็จไปแล้ว ผมให้ดู นะครับ น่าจะนานละ นี่ครับ อันนี้คือรูปที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาลองปรับให้มันได้ใกล้เคียงกับตัวนี้ดูนะครับ อาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าผมก็จำอะไรไม่ได้มันงานเมื่อนานมาแล้วครับ ทีนี้ อย่างแรกเราก็คือข้อง crop ก่อน เห็นมีผู้ช่วยที่ถือแฟลชนะครับ แล้วก็ crop ไม่ให้เห็นเขานะครับ ตรงนี้ปรับได้นะครับ ก็จะเป็น 16:9 หรือว่าเป็นแบบ 4:3 นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ เราใช้ไม้บรรทัด angle ตรงนี้ครับ วัดได้นะครับ ว่ามันตรงไม่ตรง มันก็จะปรับให้นะครับ ลากมา กด enter ลงไปนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่เห็นตัวนี้ อาจจะ ปลดล็อกตรงนี้ก่อนปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับเนี่ยปลดล็อกได้ เราสามารถเอามาดึงต่อได้นะ เพื่อให้มันยาว เห็นไหม นี่คือมันเห็นตัวผมเอง เอาแบบไม่เห็นดีกว่า เนี่ย กด enter นะครับ มันก็จะครอป ทีนี้ มาลองดูตรงไหน เป็นยังไงเอ่ย ก็ดึงสีขึ้นมานะครับ พื้นตรงนี้น่าจะสีน้ำเงิน แต่ว่าเสื้อมันก็น้ำเงินขึ้นมาด้วย โอเค งั้น ยังไงดี มันก็จำไม่ได้นะครับ ดึงไวเป็นขึ้น โอเคดึง contrast เสื้อตรงนี้สีน้ำเงิน แล้วก็ใช้วงกลม Radiant นะครับ ลองปรับ แสงขึ้นได้นะครับ ใช้ Radiant ปรับแสงขึ้นได้ แล้วก็ลดสี ลง โอเค หรือ ใช้ Radiant อีกแบบหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวนะครับ ดึง Vibrance อาจจะไม่โอนะครับ ลดไปเลย0นี้เราสร้างวงกลมใหม่ ดึงขึ้นมาครับ ไอ้วงกลมนี้มันสามารถกด invert ได้นะครับนี่ invert mark นะครับ นี่มันก็สลับค่านะครับ เราอยากให้ รอบนอกวงกลมมัน สีจัดๆเข้มๆนะครับ แล้วก็ ดึงเลย นี่ มันก็จะเข้มๆเฉพาะในนอกรอบนะครับ ตรงกลางที่เป็นวงกลมมันก็จะไม่เข้มนะครับ ดึง saturation ขึ้น โอเค ใกล้เคียงยัง อ๋อยังนะครับ คือตรงนี้ตรงกลางวงเนี่ยอาจจะเป็นสีวอร์มๆหน่อย ก็ เลือก เทมนะครับ ประมาณนี้ นี่ ปรับแก้วงกลมนะครับ จากที่มัน invert วอร์มหน่อย ตัวคนก็สว่างขึ้นนิดนึง ใกล้เคียงยังนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ผิวคนดูหน้า โอเคหรือยัง โอเคแล้วนะครับ แต่พวกนี้ไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร จุดของภาพที่เราไม่อยากได้เราใช้ตัวนี้ได้ครับ ในเวอร์ชัน5นะครับ ถึงจะมีเวอร์ชัน5นะครับ ในรูมเวอร์ชัน5 ตัวนี้เหมือนเป็นตัวแบบว่าเอาไว้ลบฝุ่นมากกว่า อย่างเช่นมีฝุ่นอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้ลบลบลบ แต่ว่าเรามาประยุกต์ใช้ในการลบพวก texture ที่เราไม่ต้องการได้นะครับ มันก็จะไปลอกเลียนผิวด้านข้างมา นี่ เราก็แทบไม่ต้องไปเข้า Photoshop เลยนะฮะ เห็นไหม นี่ นะครับ ลอกเลียนผิวด้านข้างมา อันนี้อาจจะเบี้ยวๆไม่เป็นไร นี่มันเลื่อนได้นะครับ อาจจะทำยากไปหน่อยนะครับ ถ้าทำใน Photoshop อาจจะง่ายกว่า แต่อยากให้รู้ไว้นะครับ ว่าตัวนี้ใช้ทำแบบนี้ได้นะครับ ปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆนะฮะ จนหมด โอเค หมดยัง ตรงนี้อาจจะ ยากนิดนึง มันก็พอใช้ได้กับงานบางงานนะฮะ แต่อาจจะต้องไปเข้า Photoshop อีกจริงๆนะฮะ ถึงจะโอกว่านี้ ทีนี้ ตามรูปนี้นะฮะ คือมันมีเหมือนแสงออร่าอยู่ตรงกลางนิดนึง เราก็ ใช้ flare ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเซฟไว้นะครับ ก็ ฟื้น มา นี่ ครับ โอเคไหมฮะ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ edit ไป Photoshop นะครับ ของผมทุกโปรแกรมนะครับ เป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าใครอยาก ทำงานราบรื่นหรือทำตามคลิปผมทุกอย่างก็คือเราต้องไปโหลดตัวล่าสุดมาใช้เท่านั้นนะครับ ถึงจะโอเคนะ ไม่ใช่ไปเอาตัวเก่า Lightroom 3 อะไรมาเงี้ย คือมันบางเครื่องมือมันไม่มีนะครับ มันมีแต่ในเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ เราต้องอัปเดตนิดนึงนะครับ Spot Healing Brush อันนี้เป็นไฟล์ D800 นะฮะ ก็จะค่อนข้างซูมได้เยอะ crop ก็ยังมีรายละเอียดนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็คือแบบ ตัวนี้นะฮะ จากภาพดั้งเดิมนะฮะ ปรับมาได้แบบนี้เลยนะครับ crop เข้าไปนะฮะ แล้วทำอะไรต่อ เราก็ใส่ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ งานของผมส่วนใหญ่นะครับ ก็จะจบหลังกล้องนะฮะ ก็จะไม่ค่อยมี ถ่ายให้ดีตั้งแต่ ถ่ายตอนถ่ายดีกว่านะฮะ แล้วค่อยมาปรับแก้นิดเดียวนะฮะ ตั้งใจถ่ายให้ดีนะครับ ดึงไม้บรรทัดมาเพื่อหาจุดกึ่งกลางได้นะครับ นี่กึ่งกลาง ใส่คำพูดลงไป แบบนี้ ขอนแก่นนะครับ เป็นน้องๆจากขอนแก่นนะครับ มข.นะฮะ University มือสิติ ตัว I นะครับผม อะไรทำนองนี้นะฮะ อันนี้คือการกดตัว T นะฮะ ตัว T มันก็แล้วกดชิปไว้นะครับ มันก็จะย่อลากมุม อะไรอย่างนี้ฮะ ซึ่งถ้าเราไม่กดตัว T คอนโทรล T นะครับ มันก็จะอย่างเงี้ย มันจะไม่สมส่วนนะฮะ เราต้องกด Ctrl T ไว้นะครับ อะไรทำนองนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับสำหรับการปรับภาพนะครับ ถ่ายภาพกลุ่มนะครับ นี้มาดู เห็นมีคนบอกว่า ทำลายเซ็น เดี๋ยวนะ ผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า เขาถามเขาบอกอะไรกันมาบ้างนะครับ ให้ออกหนังสือ โอ้โห ยังไม่ขนาดนั้นครับ แสง flare นี่เคลียร์แล้วนะครับ เคลียร์แล้ว สอนปรับแต่งภาพใน Lightroom 5 พยายามทำตามแต่อันนี้เคลียร์แล้วนะครับ ไม่มีนิกซอฟต์แวร์ก็เลยทำตามไม่ได้ อันนี้ต้องไปโหลดมาเองนะครับ ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ เนี่ย feedback ค้นดูนะฮะ อย่างการทำลายเซ็นแปะแปะใช้บัตรแปะอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว ทำให้ดูนะครับ ผมทำใน Photoshop อ่ะ ต้อง new ขึ้นมาใหม่ ขนาดไหนก็ได้ครับ เอาใหญ่ๆอะไรก็ได้ เว็บ ใหญ่ๆอะไร นี้ สร้าง new layer ขึ้นมานะครับ กด Ctrl J นะครับ Ctrl J เอ้ยไม่ดิต้องกดเอา layer เปล่าขึ้นมานะครับ ลบ background ออก นะครับ แล้วก็ ใช้ ตัวนี้ตัว หนังสือนะครับ ตัว text ครับก็พิมพ์ลงไป ของผมตัว W ใช่ไหม ตัวหนังสือสีดำนิดนึง มองไม่เห็นนะครับ สีดำนิดนึง อย่างนี้ เอาใหญ่ๆเลย นะครับ สร้างขึ้นมา เสร็จแล้ว คำโปรยข้างล่าง คร่าวๆแล้วกัน ผมก็จะบอกชื่อนะครับว่า W ย่อมาจาก WatcharaPhoto นะ แล้วก็ต่อด้วยเว็บไซต์ด้านล่าง มันใหญ่ไป สัก72ประมาณนี้ครับ WatcharaPhoto นะครับ กด Alternate นะครับ ดึงออกมา จะได้ไม่ต้องแก้อีก นี่ WatcharaPhoto นี่คือเว็บไซต์ผมนะครับ ลองเข้าไปดูผลงานก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอัปเดตอะไรเพราะว่ามัน ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ อัพใน Facebook หรือแฟนเพจนี้น่าจะ คนดูเยอะกว่านะครับ แต่ว่าก็ทำสร้างเว็บไซต์ไว้นะครับเผื่อมีคน หลงเข้าไปดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ selection ครับ เครื่องมือ selection ข้อ ตรงนี้นะครับ ครอบเสร็จปุ๊บมันจะมีเนี่ยฮะ ตรง edit คำว่า define brush preset นะครับ กดลงไปเลยนะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นบัตรส่วนตัวของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์ไป WatcharaPhoto ปึ๊บ ทีนี้เราก็ใช้เครื่องมือบัตรตึ๊บ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมา แล้วก็เลือกมันก็จะมีนี่ฮะที่เราสร้างมาใหม่ให้เราเลือกใช้นะครับ ก็แปะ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 เต็มไปหมดเลยง่ายๆนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ส่วนข้อสงสัยเรื่อง preset นะครับ preset นี่ หลายคนอยากได้ไอตัวที่ผมลองใช้ให้ดูในคลิป ที่แล้วนะครับคลิป ที่ผ่านมานะครับ ก็คือไอตัวนี้มันเป็น ของ VSCO นะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ไปหาซื้อได้นะครับ โหลดมานะฮะ อยู่ที่เว็บนี้นะฮะ vsco.co/store นะครับ ก็นี่ฮะเป็น ให้เลือก ส่วนใหญ่ผมใช้ตัวนี้ 04 for Adobe Lightroom 45 ก็ราคาราวๆประมาณ 100 เหรียญนะครับ101 101 เหรียญนะครับ ก็ประมาณ แบบ 3,000 บาทนะครับ ก็ ลองซื้อมาเล่นดูนะครับ มันก็สะดวกดี เดี๋ยวผมกดให้ดู อย่างอันเนี้ย VSCO 4 นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ตัว เนี่ย Vista ตัวนี้ครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะทึมๆหน่อย แล้วก็มีแกนนะครับ มี noise ขึ้นมา เหมือนฟิล์มอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาดึง exposure ขึ้น ทำนองนี้ฮะ มันก็จะมี contrast มีอะไรขึ้นมาเยอะนะครับ คือถ้าหลายคนไม่ชอบไอตัว แกนหรือ noise อะไรพวกนี้มาลดตรงนี้ได้ครับ เนี่ยฮะ มันจะเพิ่มขึ้นมาครับ กดลดลงไป มันก็จะเนียนละ ไม่มีละ อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราก็แต่งได้ต่อ ในทำนองนี้นะครับ ก็ลองไป หาซื้อมาใช้ดูนะครับ ผมว่ามันก็สะดวกดีในการทำงานนะครับ นี้มาลองแต่งภาพอื่นกันบ้างดีกว่า เรารู้แล้วว่าเครื่องมือต่างๆทำงานยังไง อย่างภาพนี้นะครับ ก่อนนี้เลยผมก็ ไม่มีอะไรมาก ถ้ามันมีสีเขียวในภาพนะครับ บางทีถ่ายมามันจืดไปอ่ะเราดึงขึ้นเลยนะครับ บางที สีเขียวกับสีเหลืองเนี้ย ก็ช่วยทำให้ภาพแบบดูอบอุ่นขึ้นนะครับ แต่แล้วสีผิวคนนี้ค่อนข้างจะเข้มไปนะครับ เรา ปรับเป็น luminance นะครับ เลือก orange เพราะสีผิวคนจะส้มๆนะครับ ดึงขึ้น ถือผิวคนก็จะขาวขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เราอยากให้ภาพนี้มันเป็นลำแสงนะครับ เราก็สามารถใช้ Radial Filter นะครับ ดึงมาเลย ลืมปรับค่านะครับ เป็น Exposure นี่ใช่ไหม ทีนี้ คือ เรากดตรงนี้ invert ตึ๊บ แล้วลงลากลง ต้นกำเนิดแสงมันก็จะเป็นข้างบนนะครับ เป็นเหมือนลำแสง แล้วก็ดัดรูปทรงนะครับ นี่ ให้ปลายแสงมันทอดลงมา ประมาณนี้ เนี่ยลดไปเยอะนะ ลดเยอะไป เสร็จแล้วก็ ดัน exposure ขึ้นนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แล้วนี้เรายังใช้ตัวนี้ฮะ Radial Filter เพิ่มความคมชัด มีค่าทุกอย่างนะครับ เราปรับอะไรได้หมดนะฮะ สมมติผม เลือก Sharpness นะครับ ก็ปรับ Sharp ขึ้น เอาให้สุดเลย ให้เห็นความแตกต่างนะครับ ลองซูมเข้าไป พอเราเอา Radial Filter นะครับ ที่ปรับ Sharpness ขึ้นเต็มนะครับ ลากเข้าไป ภาพก็จะชัดขึ้นนะครับ เฉพาะส่วนที่เราลากนะครับ หรือลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เราอยากให้มันชัดแค่นี้ แต่ว่าตรงอื่นเบลอไปด้วยนะครับ แล้วก็ สร้างใหม่อีกวงกดย้อนก่อนนะครับ แล้วก็สร้างใหม่อีกวง นี้เราเอาค่า Sharpness ลง สุดเลย นะครับ แล้วก็ Clarity ลงนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ลาก แล้วกด invert นะครับ นี่ขอบด้านข้างมันก็จะฟุ้งฟิ้งไปเลยนะฮะ มันก็จะเป็นเบลอๆไม่ชัดนะครับ ลองดูใหม่นะครับตึ๊บ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวในคลิปอาจจะไม่เห็นความแตกต่าง ลอง นี่สมมุตินะครับ กด invert นะครับ เห็นไหม คือขอบมันก็จะฟุ้งๆไปเลยนะฮะ อย่างเงี้ย ฟุ้งไปเลย อาจจะเปลี่ยนอุณหภูมิสีด้านขอบ เป็นสีเย็นๆก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ หรือจะเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็เป็นวิธีปรับ ง่ายๆนะครับ จบใน Lightroom นะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี้ผมสอนอีกคลิปนึง สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก่อนจากกันนะครับ อันนี้อาจจะถ่ายมาโอเคละ ครอปทิ้ง เดี๋ยว edit เข้า Photoshop นะครับ สอนเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจครับ ไปประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองดูนะครับ อันนี้คือตัว Liquify นะครับ Liquify ก็คือแบบที่เราเอาไว้ดันรูปทรงนะครับ แต่ว่า ผมก็เคยสอนแล้วแหละแต่ว่ายัง ไม่ลองไอตัว Advanced นะครับ ตัว Advanced กดยังไง คือตอนแรกอ่ะ คลิปที่แล้วอ่ะไม่ได้ คลิกตรงนี้นะครับ ก็เลย ไม่รู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ ซึ่ง พอกดปุ๊บมันก็จะมีเครื่องมือ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัว Mark ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สมมุติเราอยาก รูปหน้าเขาอย่างเงี้ย อยากดัดรูปหน้าเข้าไปนะครับ คือถ้าไม่กด Advanced Mode อ่ะ ถ้าเรากดเลย อย่างเงี้ย คือไอตัวบัตรอย่างเงี้ย คือมันจะไปกิน โซนนี้เข้าไปนะฮะ มันกินลึกเข้าไปนะครับ เราไม่อยากให้มันแบบว่า กินเข้าไปนะ เรากด Advanced Mode นะครับ ระบายส่วนนี้ก่อนนะครับ มาร์กกันไว้นะครับ ตรง T zone นะครับ แล้วก็ปาก นะครับผม แล้วเราก็ใช้นิ้ว ดัน พอถ้าเรามาร์กไว้ปุ๊บเนี่ย แล้วใช้นิ้วดัน เห็นไหมฮะ มันก็จะไม่ไปยุ่งกับโซนหน้านี้เลยนะครับ ที่เรามาร์กไว้นะครับ มันก็สะดวก ง่ายดีนะครับ รูปทรงหน้าก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ยังเป็นคนเดิม เราสามารถทำให้น้องเขาอ้วนขึ้นได้นะครับ อ้วนขึ้นครับ ผอมไปนะครับ หุ่นดีมากเกินไปนะครับ <laughs> อ้วนขึ้นอีกหน่อยนะ ผอมไปนะครับ น่าอ้วนขึ้นนะครับ ปึ๊บ ก็ดูน่ารักขึ้นนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ลองทำตามดูนะครับ แล้วก็ใส่แปะลายเซ็นเราลงไป โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ถ้ามี เทคนิคใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ